สวัสดีค่ะ ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนคุณให้เป็นแบรนด์พิชิตความร่ำรวย วันนี้เป็นวันที่ สิบหก แล้วนะคะที่เราเจอกัน การที่เราจะเปลี่ยนตัวเราให้เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้นั้น เราจะต้องเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ เราจะต้องเปลี่ยนพลังงานของเราใหม่ด้วยค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนพลังงานของเราเนี่ยให้เป็นพลังงานบวกที่สูงสูง คุณจะต้องรู้จักขอบคุณทุกเรื่องราวทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ ที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นในวันนี้ ถ้าวันนี้มีคนมาพูดจาลบๆใส่คุณ พูดจาไม่ดีใส่คุณ แต่ถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าฉันจะสร้างพลังงานบวกเท่านั้น คำพูดเหล่านั้นจะไม่สามารถมาทำร้ายทำลายชีวิตของคุณได้ค่ะ ให้คุณรู้เลยนะคะว่าคนที่คุณจะต้องเกรงใจมากที่สุดก็คือตัวคุณเท่านั้น ใครก็ตามที่มาพูดจาไม่ดีใส่คุณ พูดจาร้ายๆใส่คุณ มาหยาบคายใส่คุณอย่าไปสนใจค่ะ เพราะคุณเท่านั้นที่เป็นคนอนุญาตให้ตัวคุณมีความสุข คุณเท่านั้นค่ะที่สร้างพลังงานบวกให้กับตัวคุณเอง เราจะต้องเตือนตัวเองตลอดเวลาว่าอย่าเอาเรื่องราวลบๆเข้ามาในชีวิต เรื่องราวลบๆเหตุการณ์ลบๆอย่าเอามาเข้ามาในชีวิตอย่างเด็ดขาด ถ้าเราอยากจะสร้างความสำเร็จสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเรา เมื่อก่อนนะคะครูดานี้เนี่ยทำงานประจำมา ยี่สิบ ปี ครูดานี้เอาคำพูดลบๆ เรื่องราวลบๆ เหตุการณ์ลบๆ คนลบๆ เข้ามาในชีวิตตลอดเวลา ครูดานี้คิดกับตัวเองตลอดเวลาว่าทำไมไม่มีคนช่วยเหลือฉันเลย ทำไมหัวหน้าไม่สนับสนุนฉันเลย ทำไมฉันทำงานหนักอยู่คนเดียว ทำไมฉันเหนื่อยอยู่คนเดียว เนี่ยคำพูดลบๆ คำความคิดลบๆเหล่านี้มันวนเวียนอยู่ในความคิดของครูตลอดเวลาตอนที่ทำงานประจำ แต่พอตัดสินใจว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ครูดานิลุกขึ้นมาเทรนตัวเองใหม่ ด้วยการสร้างพลังงานบวกให้กับชีวิตของตัวเอง และวิธีการที่เราจะทำให้ตัวเองลุกขึ้นมามีพลังงานบวก เราจะต้องทิ้งคำพูดลบๆ เหตุการณ์ลบๆ คนลบๆ ออกจากชีวิตให้ไวที่สุดค่ะ การที่เราจะตัดเรื่องราวลบๆ ออกชีวิตได้เร็ว เราจะต้องเทรนตัวเองอย่างมีวินัย และวิธีการทำยังไงรู้ไหมคะ ครูดานิใช้วิธีการนี้เอา เอา เอาหนังยางมาหนึ่งวง หนึ่งอันนะคะ แล้วก็มาใส่ในข้อมือแบบนี้ ใส่ไว้ในข้อมือเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดลบ คุณพูดลบ ให้ดีดตัวเองให้เจ็บแบบนี้ค่ะ ดีดให้เจ็บเลย พูดลบใช่ไหม ปึ๊บ คิดลบใช่ไหม ปึ๊บ เพราะอะไร การที่เราเอาหนังยางดีดตัวเองเนี่ย มันเป็นการเตือนสติตัวเอง ว่าเรากำลังคิดลบอยู่นะ ทำไมต้องดีดให้เจ็บ ดีดให้เจ็บไปเลยค่ะ ดีดให้เจ็บ ทำไมต้องดีดให้เจ็บ เพราะการที่คุณจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตใหม่ เป็นคนรวย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณจะต้องไม่ออมชอมกับเรื่องราวลบๆ คุณจะต้องไม่ออมชอมกับคำพูดลบๆ คุณจะต้องไม่ออมชอมกับเหตุการณ์ลบๆ ที่มันเข้ามาที่ทำให้เราไม่มีความสุข ที่ทำให้เราไม่รวยสักที เรื่องราวที่ทำให้เราเสียใจท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจ เราต้องพอกันพอกันทีกับเรื่องแบบนี้ ดีดตัวเองให้เจ็บ อะไรที่เรารู้สึกมันหมดหวังหมดกำลังใจใช่ไหม ดีดมัน ดีดมัน อ๋อ เรากำลังคิดแบบนี้อยู่ คุณอาจจะเถียงว่า ก็หนูเป็นคนคิดบวกแล้วนะ หนูไม่จำเป็นต้องใช้หนังยางหรอก คุณรู้ไหมคะ การที่คุณบอกกับตัวเองว่า หนูก็เป็นคนคิดบวกแล้วนะ นั่นแสดงว่าคุณกำลังเข้าข้างตัวเอง ว่าคุณเป็นคนคิดบวก ครูดานิก็เคยเป็น ครูดานิตอนที่เริ่มเทรนตัวเองก็ไม่ได้เอาหนังยางมาใส่ข้อมือ แต่เริ่มฝึกคิดบวกคิดบวก แต่คุณรู้ไหมคะ บางครั้งคนเราเนี่ยที่คิดลบมาตลอดชีวิต มันเผลอทั้งนั้นแหละค่ะ ที่จะไปพูดถึงคนอื่น ไปนินทาคนอื่น ไปว่าร้ายคนอื่น การที่ครูดานิตัดสินใจเอาหนังยางเนี่ยมาใส่ในข้อมือ เป็นการเทรนตัวเอง เป็นการเตือนสติตัวเอง มันเป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถสร้างพลังงานบวกสูงๆได้อย่างเด็ดขาด การที่เราตัดสินใจว่าเราจะเป็นคนคิดบวกหรือไม่ ดูได้จากอะไร ดูได้จากเวลาที่เราเจอสถานการณ์ลบๆ หรือมีคนลบๆ หรือมีคนเนี่ยเข้ามาพูดลบๆใส่เรา แล้วเรามีปฏิกิริยาปฏิกิริยาอย่างไร เช่น เมื่อมีคนมานินทาเราเนี่ย หรือว่ามีคนมาพูดลบๆใส่เราเนี่ย แล้วคุณ แล้วเราตัดบทไปเปลี่ยนพูดเรื่องอื่น หรือว่าเราร่วมวงสนทนากับเขา ถ้าคุณตัดบทเปลี่ยนหัวข้อสนทนา หรือเดินหนีไปหรือหลีกเลี่ยงไป นั่นแปลว่าคุณกำลังเทรนตัวเองเพื่อเปลี่ยนเส้นทางชีวิตใหม่ แต่กลับกัน ถ้าคุณ ถ้ามีคนเขากำลังนินทาคนแล้ว คุณเนี่ยเข้าไปร่วมวงสนทนาด้วย เอออห่อหมกด้วย หัวเราะคิกคักด้วย นั่นแปลว่าคุณกำลังเข้าสู่วังวนของพลังงานลบๆ ชีวิตที่คุณต้องการมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ มันก็เป็นแบบเดิม ดังนั้นการที่เราใช้หนังยางเนี่ยในการเตือนสติเวลาเราพูดลบคิดลบ ในตอนแรกๆที่คุณเทรนตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องทำ คุณรู้ไหมคะว่า ผู้คนบนโลกใบนี้ คนที่เห็นแก่ตัว คนที่อยากเอาชนะ คนที่ขี้โกง คนที่เอาเปรียบ มีเยอะแยะมากมาย เราจะต้องเทรนตัวเองให้ไม่เป็นคนแบบนั้น การที่เราเห็นแก่ตัว การที่เราอยากเอาชนะ การที่เราเป็นคนขี้โกง การที่เราเป็นคนที่ชอบเอาเปรียบชาวบ้าน นี่คือวังวนของพลังงานลบๆ คุณจะต้อง หลีกเลี่ยงพลังงานเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของคุณให้ได้ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณใหม่ คุณจะต้องเทรนตัวเองไม่ให้เป็นคนแบบนั้น การที่เราจะเปลี่ยนตัวเราให้เป็นแบรนด์ได้ คุณจะต้องเทรนตัวเองให้ได้ อย่าบอกว่าคุณเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว อย่าบอกว่าคุณเป็นคนไม่ขี้โกง อย่าบอกว่าคุณเป็นคนไม่เอาเปรียบใคร ทุกคนเป็นหมดค่ะ แต่เป็นมากเป็นน้อยเท่านั้นเอง บางครั้งคุณอาจจะมองข้ามไป คุณอาจจะมองตัวเอง ไม่รู้ตัวตัวเองว่าคุณกำลังเอาเปรียบคนอื่นอยู่นะ คุณกำลังขี้โกงอยู่นะ บางบางครั้งมันเล็กๆน้อยๆอ่ะอ่ะสมมุตินะคะ คุณอยู่บ้านเนี่ย อยู่บ้านจัดสรรเนี่ยเป็นบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยอยู่ติดกัน คุณก็ต้องมีความคิดเล็กๆแหละแหละค่ะว่า อุ๊ยบ้านนู้นเสียงดังนะ เขามาเสียงดังรบกวนฉันนะ อุ๊ยอย่ามาทิ้งขณะขยะหน้าบ้านฉันนะ คุณจะต้องมีความคิดแบบนี้แหละ เพราะว่าเออแวดล้อมตรงนี้เป็นของฉัน เป็นพื้นที่ของฉันนะ เธออย่าเอามาทิ้งของที่ของฉันนะ เห็นไหมคะ คำพูดเหล่านี้ความคิดเหล่านี้มันเป็นพลังงานลบทั้งสิ้นเลย มันมีวิธีการค่ะที่คุณจะสร้างพลังงานบวก ความคิดบวกๆ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง จงมองตัวเองอย่างไม่ปราณี ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆ จงมองตัวเองให้ลึกๆ คนเราทุกคนล่ะมันเป็นธรรมชาติ จะต้องมีความเห็นแก่ตัวทุกคนแหละค่ะ คุณสามารถตัดมันออกไปได้ไหมล่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปช่วยเหลือใครทุกคน แต่มันสามารถมีวิธีการคิด มีวิธีการพูดอย่างไง ที่ทำให้เขาไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัว เราสามารถเทรนตัวเองได้ การที่เราใส่หนังยางแล้วดีดให้เจ็บเนี่ย มันเป็นการเตือนสติเราว่าจากนี้ไปไม่เอาอีกนะ เรื่องราวลบๆ จากนี้ไปไม่เอาอีกแล้วนะ คนลบๆ จากนี้ไปไม่เอาอีกแล้วนะ คนเห็นแก่ตัว คนขี้โกง คนชอบเอาเปรียบ ฉันจะไม่เอาคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตของฉันอีกแล้วนะ การใส่หนังยางเป็นการเตือนสติตัวเองว่าคุณจะไม่เอาคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเอาคนเหล่านี้ออกจากชีวิตของเรา เราจะต้องเทรนตัวเองไม่ให้เป็นคนแบบนั้นเช่นกัน ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เป็นคนที่ขี้โกง เป็นคนที่ชอบเอาเปรียบชาวบ้าน คุณจะไม่สามารถเทรนตัวเองให้เปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของคุณใหม่ได้ การที่คุณจะเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของคุณใหม่ คุณจะต้องไม่เป็นคนแบบนั้นเช่นกันค่ะ ถ้าคุณไปเผลอไปดูเรื่องราวลบๆ ให้คุณดีดหนังยางเลยปุ๊บ คุณเผลอคิดลบดีดหนังยางเลย แล้วบอกตัวเองว่าจากนี้ไปฉันอนุญาตตัวเองเป็นคนใหม่ ทำไมคุณต้องสร้างพฤติกรรมแบบนี้ เพราะการที่คุณไปดูเรื่องราวลบๆ พูดลบๆ คิดลบๆ คุณกำลังดึงดูด ผู้คนที่พูดลบๆ คิดลบๆ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ยิ่งคุณดีดแรงมากเท่าไหร่ คุณยิ่งจำได้มากเท่านั้น คุณจะต้องเทรนตัวเองแบบนี้สักระยะหนึ่ง แล้วพอถึงเวลาช่วงเวลาหนึ่ง เวลาคุณคิดลบ คุณจะรู้สึกตัวทันทีว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันคิดลบนะ ฉันพูดลบนะ คุณจะสามารถสร้างพลังงานบวกได้อย่างรวดเร็ว การใช้หนังยางเนี่ยมันเป็นการเตือนสติที่ดีมาก ก็ถ้าเผื่อคุณใช้หนังยาง แล้วเตือนสติตัวเอง ถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าฉันไม่จำเป็นต้องใช้หนังยางหรอก ฉันสามารถเตือนสติตัวเองได้ตลอดเวลา เวลาคุณใช้หนังยางเนี่ย เวลาคุณรู้ว่าคุณคิดลบเนี่ย แล้วคุณดีดหนังยางตัวเอง ให้คุณบอกตัวเองแบบนี้ว่าเอาแหละ ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนใหม่นะ ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว เรื่องราวลบๆ เรื่องราวลบๆ จากนี้ไปฉันจะนำพาเรื่องราวดีๆ ผู้คนที่รักฉันสนับสนุนฉันเข้ามาในชีวิตของฉันเท่านั้น ให้เราลุกขึ้นมาสร้างพลังงานดีๆ ให้กับตัวเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นนะคะ หนังยางเนี่ยเป็นอุปกรณ์สำคัญในการเทรนตัวเองในระยะเริ่มต้น ในระยะแรก ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง มีคนมากมายที่มองผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง และทำทุกวิถีทางที่จะให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการ ยอมที่จะโกหก ยอมที่จะหาวิธีการโกง ยอมที่จะหักหลังนินทาว่าร้ายใส่กัน เราต้องดูคนให้ออกด้วย เราจะเอาคนแบบไหนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของเรา เราสามารถเขียนใบสั่งสร้าง mastermind ขึ้นมาในชีวิตของเราได้ เราค่ะสามารถเขียนใบสั่งสร้างคนที่ต้องการเข้ามาในชีวิตของเราได้ วิธีการเขียนใบสั่งสร้าง mastermind ให้เข้ามาในชีวิตของเรา mastermind คืออะไร mastermind ก็คือคนที่อยู่ในใจของเรา คนที่เรารัก คนที่เราชอบ คนที่เราเชิดชู คนที่เราไม่เอาเปรียบ คนที่อยู่ในใจของเราเนี่ยต้องเป็นคนที่เขารักเรา ต้องเป็นคนที่เขาเข้ามาเชิดชูเรา ต้องเป็นคนที่เขาไม่เอาเปรียบเรา เขาไม่โกงเรา ต้องเป็นคนที่เขาเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนเรา แบบ win-win ทั้งคู่ แบบว่าเขาก็ได้เราก็ได้ นี่คือการสร้าง mastermind ที่เป็นคนของเราให้เข้ามาในชีวิตของเรา คุณต้องการไหมคนแบบนี้ หรือคุณคุณสังเกตตัวเองว่าคนรอบๆตัวคุณเป็นคนแบบไหน คนขี้โกง คุณเอาเปรียบ คนที่เห็นแก่ตัว นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคุณบอกตัวเองว่าฉันไม่เอาอีกแล้วคนเหล่านี้ฉันไม่ต้องการให้คนเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของฉันแล้วเขียนใบสั่งคนที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตของคุณเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเขียนใบสั่ง Mastermind ให้เรียกดึงดูดคนที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะต้องขอบคุณตัวเองก่อน ขอบคุณชีวิตของคุณก่อน แล้วก็ต้องอยู่ในภาวะของใจสบายสบายใจใสๆใจร่มๆใจนิ่งๆ แบบเอาใจสบายสบายแล้วหยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่ง คุณเขียนขึ้นมาเลยค่ะ หยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่งนะคะ การที่เราจะทำใจสบายใจใสๆได้ ถ้าเผื่อว่าคุณอยู่ในภาวะที่ว่า เอ่อใจวุ่นวายใจไม่นิ่ง คุณสามารถนั่งสมาธิได้สักห้านาทีสิบนาที ให้ใจคุณนิ่งๆ ใจคุณใสๆ เอาละวันนี้ฉันจะเขียน mastermind ดึงดูดคนที่ฉันต้องการเข้ามาในชีวิต เพราะฉันไม่เอาแล้วคนคิดลบ เรื่องราวลบๆ เพราะฉันต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณนั่งสมาธิเลยสิบนาทีห้านาที แล้วหยิบกระดาษขึ้นมาเขียน เขียนใบสั่ง ดึงดูดคนที่คุณต้องการเข้ามาเลย คุณต้องการคนแบบไหนล่ะ คุณต้องการคนแบบไหนล่ะ คุณเขียนไปเลย ฉันมีแต่คนเก่งๆ เข้ามาหาฉัน สนับสนุนฉัน ฉันได้พบเจอแต่คนเก่งๆ ที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน เขียนลักษณะออกมาเลยค่ะ คุณต้องคนต้องการคนแบบไหน ฉันต้องการคนเก่งๆ คนที่ขยัน คนที่จริงใจ คนที่มีความสามารถ คนที่สนับสนุนฉัน และเป็นกัลยาณมิตรสำหรับฉัน ฉันได้พบเจอคนที่เก่ง คนที่เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต ทุกคนมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เราต่างสนับสนุนธุรกิจซึ่งกันและกัน เราซื่อสัตย์ต่อกัน เรารักกัน เราจริงใจต่อกัน เราช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่อง คุณต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณสามารถเขียนออกขึ้นขึ้นมาเลยค่ะ อธิบายลักษณะ อธิบายนิสัย อธิบายตัวตนผู้หญิงผู้ชายคุณเขียนออกมาเลย ฉันพบเจอแต่ mastermind ที่มีจิตใจเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันพบเจอแต่บุคคลที่เป็นเอกอุ มีความเป็นศิลปะ มีความเป็นศิลปิน ทุกคนเข้ามาร่วมงานกับฉันด้วยความจริงใจ เราต่างผลิดอกออกผลมากมายมหาศาล คนของฉันจะเป็นคนที่ตัดสินใจง่ายและตัดสินใจใหญ่ ทุกคนทำทุกอย่างด้วยความสำเร็จแบบง่ายๆ ทุกคนที่เข้ามาหาฉันที่เป็น mastermind ของฉัน เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และร่ำรวยมั่งคั่งกันทุกคน คนที่ฉัน คนของฉันที่มาปุ๊บสำเร็จปั๊บ คนของฉันสำเร็จแบบก้าวกระโดด คนที่มาเป็น mastermind ของฉันล้วนเป็นคนที่คิดใหญ่ เป็นคนที่ต้องการประสบความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆ เป็นคนที่จริงใจขยันและลงมือทำ กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะลงมือทำ ทุกคนที่เป็น mastermind ของฉัน เป็นคนที่ ร่ำรวยประสบความสำเร็จ ลงมือทำรักกันและเชิดชูสนับสนุนกัน คนที่เข้ามา ในวงจรชีวิตของฉัน เป็นคนที่ร่ำรวย มีเงิน ใช้ชีวิตอย่างง่ายๆ สบายๆ ประสบความสำเร็จทุกๆคน ให้คุณเขียน mastermind แบบนี้ ของคุณที่คุณต้องการ คุณต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเขียนออกมาเลย เมื่อคุณเขียน mastermind แล้ว เวลาที่มีคนเข้ามาหาคุณเนี่ย ให้คุณดูนะคะว่า คนคนนั้นอยู่ใน list ที่คุณเขียนหรือเปล่า คนคนนั้นอยู่ใน list ที่คุณต้องการหรือเปล่า เป็นคนที่คุณต้องการเข้ามาอยู่ในใจของคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ คุณก็แค่ชื่นชมกับเขา พูดคุยกับเขา เชิดชูเขา ให้กำลังใจเขา แต่คุณไม่ได้เอาเขามาอยู่ข้างในใจของคุณ คุณไม่ต้องไปปฏิเสธเขาค่ะ แต่ให้คุณชมเชียร์เขา ให้กำลังใจเขา เพราะวันหนึ่งเขาอาจจะเข้ามาอยู่ใน list mastermind ของคุณก็ได้ ต่อให้คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเงินมากมาย แต่ถ้าเขาไม่มีคุณสมบัติเป็น mastermind ของคุณ คุณต้องพร้อมที่จะปล่อยไปนะคะ เพราะคุณจะต้องเชื่อว่าคนที่ใช่ คนที่เจ๋งฝ่าจะเข้ามาหาคุณแน่นอน เหมือนครูดานี้นะคะ ครูดานี้ list mastermind ขึ้นมาว่าคนที่เข้ามาหาครูดานี้ต้องเป็นคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่คนที่เข้ามาจริงๆอ่ะ คนเขาคนนั้นที่เขาเข้ามาจริงๆ เขามีเงินเขาร่ำรวยหูเขามีกิจการเยอะแยะมากมาย มีกิจการโรงแรมด้วยเยอะแยะมากมาย มีเงินด้วย แต่เขาไม่ได้อยู่ใน mastermind list ของครูดานี้ ครูดานี้ก็ต้องปล่อยเขาไป เพราะครูดานี้เชื่อมั่นว่าครูดานี้จะเจอจะเจอคนที่เจ๋งฝ่ารวยกว่า และเราจะร่วมเชิดชูไปด้วยกัน ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ข้อผิดพลาดหลายๆอย่างนะคะ ที่คนเนี่ย ไม่เจอ mastermind ของตัวเองเสียที เพราะเห็นเงินสำคัญฝ่าสิ่งที่เขาเขียนไว้ คุณจะต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง อย่ามองข้าม mastermind ที่คุณเขียนไว้ที่คุณ list ไว้ คุณจะต้องทำ mastermind ของคุณออกมา ก่อนที่คุณจะออกไปพบเจอผู้คน คุณต้องการคนแบบไหนให้เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะต้องเขียนมันออกมา บรรยายมาออกมา ความปรารถนาอยากให้คนดีเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ถ้าคุณไม่เขียนลักษณะของคนดีที่คุณต้องการ คุณก็จะได้คนที่เอาเปรียบคุณ เห็นแก่ตัว นินทาว่าร้ายคุณ เป็นคนที่เอาเปรียบคุณเข้ามาในชีวิตของคุณตลอดเวลา ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมั่งคั่ง อยากจะร่ำรวย อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง คุณจะต้องเขียน mastermind คนที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตของคุณ บรรยายมาเลยค่ะ จะสี่ข้อ กี่ข้อ ยี่สิบข้อ สามสิบข้อ มีลักษณะไหน นิสัยอย่างไร ผิวขาวผู้หญิงผู้ชาย เขามีอนาคตอย่างไร เขียนออกมาเลยนะคะ เขียนได้ และเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณจะเจอคนแบบนั้น อย่าไปผิดพลาด เวลา เวลาเราเขียน mastermind เนี่ย ในชีวิตจริงเราจะเจอกลลวง กลลวงของจักรวาลค่ะ กลลวงคือจักรวาลเนี่ยเขาจะส่งคนที่ไม่ใช่คนที่อยู่ใน list mastermind เข้ามาให้เรา เราก็ไปหลงอำนาจเงินของเขา สุดท้ายเราก็รับเขาเข้ามาอยู่ในใจ พอคุณรับเขาเข้ามาอยู่ในใจเนี่ย คุณจะเจอแต่ปัญหาตลอดเวลา คุณลองสังเกตตัวเองสิ คุณจะเจอเรื่องมีปัญหาเรื่องติดขัดเรื่องให้ต้องแก้ปัญหาตลอดเวลา ไม่เอาค่ะ คุณจะต้อง train ตัวเองใหม่ เลือกแต่ mastermind ที่คุณต้องการ คนที่คุณต้องการเท่านั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ และชีวิตของคุณจะมีความสุขเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการตามที่คุณปรารถนาแบบง่ายๆและสบายๆ อย่าเอาปัญหาเข้ามาในชีวิต เราจะต้องเอาปัญหาออกไปจากชีวิตแบบง่ายๆและสบายๆ เหนี่ยวนำผู้คนที่มีจิตเดียวกับคุณเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ลองเขียนใบสั่ง mastermind ดูนะคะ ถ้าคุณต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตเขียนเลย ลุยตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เขียนด้วยความรู้สึกง่ายๆ สบายๆ ใจนิ่งๆ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยน ครูดานิการันตี เพราะครูดานิทำมาแล้วค่ะ